การเงิน ห้า นาทีครับ เราคุยกันมา หนึ่ง เดือนแล้ว วันนี้เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนมากขึ้น เราเปรียบเทียบ กันกองทุนหุ้น ETF DR ต่างกันยังไงไปดูกัน อย่างแรกกองทุนก็คือเหมือนกับว่าเขาจะรวมเงินของคนหลายๆคนเนาะไปให้ Fund Manager เขาบริหารให้ ซึ่งก็จะมีการนโยบายแตกต่างกันไป รูปแบบของกองทุนเนี่ยก็จะมี ETF ที่คล้ายๆกัน ETF หรือว่า Exchange Traded Fund เนี่ยก็คล้ายๆกองทุนครับ แต่ว่าเป็นกองทุนที่สามารถซื้อขายในตลาดหุ้นได้ แล้วก็ ETF เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบ Index ETF หรือว่า Passive ETF ที่อิงกับดัชนี แล้วก็ Active ETF นะครับที่อาจจะบริหารให้ได้ดีกว่าดัชนีเทียบได้ก็คือเป็นพวกกองทุนรวมที่เป็นสไตล์ Active Management ก็คือบริหารให้ได้สูงกว่าดัชนีเปรียบเทียบหรือ Benchmark กองทุนรวมซื้อในตลาดหุ้นไม่ได้นะ แต่ว่าจะตัวที่ซื้อในตลาดหุ้นได้คือ ETF ส่วนหุ้นก็คือหุ้นไม่ต้องอธิบายเยอะ DR หรือว่า Depository Receipt เนี่ยนะก็จะเป็นแบบมีอยู่ในไทยแล้วก็ เอ่อเราก็จะไปซื้อ DR ก็คือคนที่ออก DR เนี่ยเขาก็จะเอาเงินตรงเนี้ย ไปซื้อพวกตัวหุ้นแม่หรือว่าดัชนีตัวแม่ ETF เนี่ยในแต่ละประเทศจะมีทั้งในฮ่องกงในสิงคโปร์หรือว่าในอเมริกาในยุโรปก็มีเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในแง่ในแง่การกระจายการลงทุนเนี่ยกองทุนรวมกับ ETF จะมีการกระจายมากกว่าแต่ ETF เนี่ยอาจจะเป็นกระจุกก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นพวก Thematic หรือว่า Sector ETF นะเรื่องที่สองเรื่องของช่องทางการซื้อขายถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยกองทุนรวมเนี่ย ซื้อผ่านบลจ.จะซื้อผ่านบล.หรือไงก็ได้นะฮะแล้วแต่ตัวคนที่เป็นบลน.ที่เป็นตัวแทนขายนะแต่ว่าหุ้น ETF แล้วก็ DR ซื้อในตลาดหุ้นเท่านั้นซึ่งซื้อในช่วง เวลาเปิดปิดตลาดช่วง real time แต่ตัว E ตัวกองทุนรวมเนี่ยจะซื้อตอนที่ ซื้อตอนไหนก็ได้แต่ว่าราคาก็จะเป็นสิ้นวันทำการนะครับเขาจะมีกำหนดเวลาว่าซื้อภายในกี่โมงอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดซื้อไม่ทันคุณก็จะได้ราคาของสิ้นวันถัดไปอะไรแบบนี้ ผลตอบแทนที่ได้นะครับว่าผลตอบแทนเนี่ยกองทุนรวมหุ้น ETF หรือ DR เนี่ยจะได้ Capital Gain กันหมด ได้ส่วนต่างของราคาหมดเนาะถ้าเกิดว่ามันขึ้น ส่วนเรื่องเงินปันผลเนี่ยกองทุนรวมที่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลก็จะเป็นพวก Class D หรือว่าเป็นพวกที่จ่ายแบบเงินออกมาแต่ว่าไม่ใช่เงินปันผลเป็นพวก Redemption เป็นทยอยขายหน่วยออกมา Auto Redemption พวกนี้จะเป็นพวก Class R ส่วนหุ้น ETF หรือ DR พวกนี้จะมีจ่ายเงินปันผลหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการที่เขาทำได้ แน่นอนว่าผลตอบแทนทุกอันก็จะได้ Capital Gain อยู่แล้วถ้ากำไรเนาะส่วนเงินปันผลจะสูงต่ำแล้วแต่ตัว ความเสี่ยงนะฮะอันนี้ไม่ได้อยู่ในตารางแต่ว่าอธิบายเพิ่มว่าความเสี่ยงก็มีหลายแบบว่าลงมากลงน้อยกองทุนรวม ETF อาจจะมีการกระจาย ที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นดีๆหุ้นก็อาจจะกระจายก็ได้แต่ว่าความเสี่ยงที่ผมค่อนข้าง ต้องรู้ก็คือเรื่องความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับกองทุนรวมเนี่ยจะมีความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนถ้าเกิดว่าเป็นกองทุนแบบไม่ได้ hedge ค่าเงินและเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนอกหุ้นต่างประเทศหรือว่าตราสารหนี้ต่างประเทศแต่ถ้าเกิดมี hedge ค่าเงินเนี่ยก็ ก็มีการป้องกันระดับหนึ่งซึ่งเดี๋ยวอนาคตเราจะมาเล่าเรื่องเรื่องเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนกันอีกทีนึงนะส่วนหุ้นแน่นอนว่าลงหุ้นนอกนะครับหรือว่าลงใน DR หรือ ETF โดยตรงในต่างประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนแน่นอนไม่ได้มีการป้องกันความเสี่ยงในส่วนนี้เว้นแต่ว่าเราซื้อหุ้นไทยหรือว่า ETF ในไทยเนี่ยตรงนี้ไม่โดนดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปซื้อหุ้นนอก ETF หรือว่า DR ที่แบบอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าไปอิงกับราคาหุ้นนอกเนี่ยก็จะได้รับผลจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่ง จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บาทแข็งบาทอ่อนหรืออะไรแบบนี้ด้วย เรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับกองทุนจะมีค่าธรรมเนียมเยอะหน่อยเนาะจะมีค่าธรรมเนียมที่แบบเก็บรายปี expense ratio หรือ total expense ratio เนี่ยก็จะแตกย่อยเป็นพวก management fee พวกค่าธรรมเนียมการจัดการค่าธรรมเนียมนายทะเบียนหรืออะไรแบบนี้ register fee เต็มไปหมดเอาเป็นว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่กอง อันนี้คือรายปีแต่ถ้าเกิดค่าธรรมเนียมตอนที่เราซื้อตอนขายตอนซื้อก็จะโดน front end หรือค่าธรรมเนียมการขายนะครับในขณะที่พอเราจะขายตัวกองทุนเราคืนเนี่ยเขาจะเรียกว่าค่าธรรมเนียมรับซื้อคืนหรือว่า back end fee ตรงส่วนเนี้ยก็จะเป็นภาพภาพของของค่าธรรมเนียมที่ที่อยู่ตรงตรงในกองทุนอาจจะมากหน่อยส่วนหุ้น ETF แล้วก็ DR เนี่ยก็จะมีพวกค่าธรรมเนียมซื้อขายหลักทรัพย์อะไรอย่างนี้เนาะก็เหมือนซื้อโบรกก็ค่าธรรมเนียมก็จะต่ำกว่าหน่อยแต่ว่า DR เนี่ยก็จะมีเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเวลาเขาจ่ายเงินปันผลมาก็ลองไปเช็คดูนะว่าเวลาตัวบริษัทแม่นะครับหุ้นแม่จ่ายเงินปันผลมาเนี่ย DR มีหักค่าธรรมเนียมมากน้อยแค่ไหนอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องภาษีกองทุนรวมถ้ามีจ่ายภาษีเนี่ยก็จะเป็นพวกภาษีเงินปันผลเนาะไม่มีภาษีกับ Capital Gain ส่วนหุ้นแน่นอนว่า Capital Gain ในไทยไม่มี แต่ว่าเงินปันผลในไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกหุ้นในไทยเนี่ยก็จะโดนละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อหุ้นนอกนะครับหุ้นนอกเราเป็นคนต่างชาติไปซื้อหุ้นนอกเนี่ยก็ Capital Gain Tax เนี่ยไม่มีเนาะแต่จะมีพวก Dividend เอ่อ Yield Tax อย่างในอเมริกาก็จะโดนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดนำกลับมาคิดฐานภาษีในไทยเนี่ยก็อาจจะมีการเครดิตภาษีตัวปันผลได้ในส่วนนี้แล้วก็มีเรื่องของ Double Tax ด้วย เอาเป็นว่าลองไปศึกษาเพิ่มเติมในส่วนนี้ดูถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าณวันนี้ที่เราคุยพอดแคสต์กันอยู่เนี่ยมันไม่ได้ มีการเก็บภาษีที่ ละเอียดมากแบบที่ตามข่าวที่ออกมาเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อหุ้นนอกแล้วได้กำไรมีการ take profit นะครับแล้วนำกำไรเหล่านั้นกลับมาเนี่ยแล้วอยู่ในไทยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยก็จะมีการคิดภาษีตามฐานภาษีของเราเนาะ ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บุคคลธรรมดา ETF ก็ใช้หลักการเดียวกันกับตัวหุ้นนอกนะครับถ้าเกิดเป็นหุ้นไทยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเป็นตัวลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็จะเริ่มมีภาษีตรงเนี้ยเข้ามาคิดด้วยส่วนเรื่อง DR ดี อาร์ เอ็กซ์ Capital Gain Tax ไม่มีเนาะเพราะว่าลงทุนในประเทศไทย แต่จะมีตัวภาษีเงินปันผลที่โดนแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดทั้งหมดตรงนี้ทั้งรวมเนี่ยก็จะมาอธิบายเปรียบเทียบนะครับเครื่องมือการลงทุนหลักๆที่นักลงทุนเราเนี่ยให้ความสนใจ อันนี้เรายังไม่ได้คุยถึง future หรือว่าตัว option ต่างๆนะครับตัวพื้นฐานที่หลายๆคนลงทุนเนี่ยก็จะเป็น สี่ ตัวนี้แหละกองทุนรวมหุ้น ดี ที ETF แล้วก็ DR ขอบคุณที่ติดตามการเงิน ห้า นาทีนะครับเราไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ